แต่ประเด็นที่มีการเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคนั้นเป็นเรื่องของอำนาจอาจจะเป็นเรื่องของการหมั่นไส้นะครับที่พิธาทำตัวหิวแสง วันๆจะดูแต่สื่อไหนจะเอาไปพาดหัว TikTok ของพรรคจะเอาไปลงอย่างไรนะครับเป็นคำแขวะของปิยบุตรแต่ปิยบุตรก็ยอมรับว่าคุยกับพิธาทุกวันไม่มีความขัดแย้งอะไรพิธาก็บอกไม่มีความขัดแย้งอะไรแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพิธากำลังถูกเฟดออกจากการเมือง การเฟดพิธาออกจากการเมืองในครั้งนี้เท่ากับเป็นการลอยแพ นะครับการลอยแพพิธาในครั้งนี้ย่อมเกี่ยวข้องกับคดี ที่กำลังตามมาสื่อมวลชนต่างๆกำลังมองว่าก้าวไกลกำลังเข้าสู่จุดอับและกำลังเสียเปรียบคู่ต่อสู้อย่างหนักเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknew นะครับ วันนี้มาอยู่กันในสตูดิโอฮะเปลี่ยนบรรยากาศเข้าเข้าออกออกสตูดิโอฮะไปรถบ้านบ้างมาอยู่ในสตูดิโอบ้าง นะครับเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องภายในของพรรคก้าวไกล คราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่อง ที่เป็นสาเหตุนะที่ ปิยบุตรประกาศวางมือในขณะเดียวกันก็เป็นสาเหตุทำให้พิธาต้องพ้นจากการเป็นหัวหน้าพรรค
พี่ทีมขอต่ออีกทีได้ไหมครับ เราต้องทำรูปนี้ไหมหัวใจไหม หัวใจหน่อย พี่เอาหน่อยก็ได้ หัวใจหน่อยครับ
ผมโสดอยู่ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเค รู้ สิ่งสำคัญก็คือการ คำนึงถึงความรู้สึกของคนในพรรครวมถึงอาจารย์ปิยบุตรด้วยนะครับตัวผมเองก็คิดถึงอาจารย์ตลอดตั้งแต่ตอนที่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่ด้วยกันมาจนกระทั่งมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วก็ช่วยพรรคตามถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับในช่วง หาเสียงในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ยังคิดถึงอาจารย์เสมอครับผมก็เชื่อว่าพวกเราก็คิดถึงอาจารย์ทุกคนแล้วก็รวมถึงกรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ไปในช่วงอนาคตใหม่ด้วยเท่าๆกันนะครับ ผมก็ยังเจออาจารย์ปิยบุตรอยู่เรื่อยๆครับก็อย่างในก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมาก็มีการพูดคุยกันตลอด ในกรอบที่กฎหมายอนุญาตนะครับแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกัน
ก็ผลจากการประชุมใหญ่วิสามัญในวันนี้รวมถึงการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็จะเห็นว่ามีการปรับองคาพยพนะครับในหลายๆส่วนครับซึ่งภาพรวมเนี่ย ต้องถือว่าเป็นการปรับทัพชั่วคราวของพรรคก้าวไกล เนื่องจากเหตุผลความจำเป็นทางด้านกฎหมายนะครับที่ทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านและสสในสภาผู้แทนราษฎรได้ในขณะนี้ โดย ผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เรายินดีนะครับที่จะลงจากตำแหน่งเมื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้กลับมาทำหน้าที่สส ในสภาได้อีกครั้ง ดังนั้นเมื่อมันเป็นการปรับทัพชั่วคราวก็ในคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับที่ประชุมใหญ่ ก็ได้เน้นที่จะสลับบทบาทภายในของคณะกรรมการบริหารพรรคเดิมเป็นหลักนะครับจะเพิ่มเติมคนใหม่มาแค่กรรมการบริหารพรรคภาคเหนือ ที่มีการเลือกเข้ามาแทนคุณ ปฏิพัฒน์สันติพาดาที่ลาออกจากคณะกรรมการบริหารพรรคไปก่อนหน้านี้เพื่อไปรับหน้าที่รองประธานสภาแค่นั้นนะครับ โดยที่ผมเองก็จะได้รับในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็จะไปรับผู้นำฝ่ายค้าน ในสภานะครับโดยจะขยับขับเคลื่อนร่วมกับเลขาธิการพรรคคนใหม่คือคุณอภิชาติสิริสุนทรหลังจากนี้นะครับในฐานะเลขาธิการพรรค ส่วน การแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเป้าหมายหลักก็คือเพื่อรับผิดชอบการทำงานเชิงรุก ในการขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงและนโยบายร่วมกันกับพี่น้องประชาชนนอกสภา ซึ่งก็จะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษานะครับพร้อมกับที่ปรึกษาอีก2ท่าน พูดง่ายๆว่าการปรับทัพชั่วคราวครั้งนี้ในสภา ผมจะรับภารกิจหลัก ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ไประยะเวลาหนึ่ง ขณะที่คู่ขนานกันไปกับนอกสภาก็คือนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค แล้ว สำหรับ เมื่อพรรคก้าวไกลได้ตัดสินใจแล้วว่า เราจะเลือกไปดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์ให้ได้นะครับดังนั้น สำหรับอนาคตของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งปัจจุบันเป็นรองประธานสภาและยังเป็นสสของพรรคก้าวไกลอยู่นั้น พรรคเข้าใจดีว่าด้วยข้อจำกัดจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ทำให้พรรคไม่สามารถที่จะมีสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่ ดำรงตำแหน่งนะครับทั้งผู้นำฝ่ายค้าน และรองประธานสภาในเวลาเดียวกันได้ ดังนั้น หลังจากนี้นะครับภายใน สัปดาห์หน้า ทางคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ จะเร่งหารือเรื่องนี้กับคุณปฏิพัฒน์เพื่อได้ข้อสรุปว่าจะตัดสินใจอย่างไร นะครับว่าคุณปฏิพัฒน์และคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะตัดสินใจอย่างไรเรื่องนี้ซึ่งจะใช้เวลาให้เร็วที่สุด
เพียงชั่วคราวแต่ผมก็คิดว่าบริบทสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันโดยที่ จะใช้เวลานี้นะครับในการลงพื้นที่นอกสภาให้เยอะมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับหรือว่าการพบปะกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากต่างประเทศหลายๆที่นะครับแล้วก็รอเวลาที่จะกลับเข้ามาในสภาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคยเชื่อมั่นในตัวผมในตัวพรรคก้าวไกลนะครับเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมเพราะก็ยังคิดว่าเรายังทำงานกันเป็นทีมไม่ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนเก้าอี้อะไรกันยังไงแต่ผมคิดว่าความเข้มข้นของเนื้อหาในการทำงานก็ยังเหมือนเดิมแน่นอนก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจแล้วก็เดินไปกับพวกเราครับแล้วก็พบกันวันพรุ่งนี้นะครับที่สนามดินแดง
ถ้าคิดว่าวันนี้อยู่ดีๆพรึบตัวเองมาเป็นสส
ครับ
เฮ้ยกลายเป็นเซเลบชั่วข้ามคืน
อืมอันนี้แหละ
แล้ววันๆก็จะคิดแต่คำหนึ่งว่าเอ๊ะฉันทำมันนี้ฉันเคลื่อนไหวอย่างนี้นักข่าวจะเอาไปลงไหม
ครับ ครับ
จะโดนตัดอยู่ในไวรัลอยู่ในทวิตเตอร์ไหม
อืม
หรือว่าอะไรนะนักข่าวจะเอาไปตัดเป็น TikTok หัวคะแนนธรรมชาติของพรรคจะเอาไปตัดเป็น TikTok แล้วแพร่กระจายไปทั่วจนคนพูดถึงวันพรุ่งนี้ได้ออก พี่สรยุทธ์เอาไปอ่านข่าวตอนเช้าแล้วตัวเองก็โอ้โหรู้สึกฉันดังแล้วถ้าคิดอย่างนี้ขอประทานโทษกลับไปเป็นเซเลบไม่ต้องมาเป็นนักการเมือง
ครับ
นี่ผมพูดกันแบบตรงไปตรงมานะผมก็เชื่อคนในพรรคไม่มีใครกล้าพูดกันแบบนี้ผมคนนอกแล้วผมพูดตรงๆเลยเพราะผมอยากให้ทุกคนเป็นนักการเมืองที่ดีตามความคาดหวังของประชาชน
ครับ
คุณต้องถามตัวเองก่อนคุณเข้ามาทำอะไรนะครับถ้าอยากเด่นอยากดังอยากมีแสงอยากพาดหัวข่าวอยากปังทุกวันอยากเห็นโลกทวิตเตอร์แซ่ซ้องสรรเสริญโลกโซเชียลแซ่ซ้องสรรเสริญทุกวัน
อืม ครับ
นะครับ ผมว่าก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นนักการเมืองคุณเป็นเน็ตไอดอลเป็นเซเลบเป็นเส้นทางอื่นมีเยอะแยะแต่เมื่อคุณมาเป็นนักการเมืองและยิ่งเป็นนักการเมืองของก้าวไกลด้วย
ครับ
มันแบกภาระความคาดหวัง
ยุบเหอะ พรรคก้าวไกล จะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่กี่คน จุดจบ ก็เหมือนเดิม
ยุคเศรษฐาเป็นนายกนี่ ต้องปลูกข้าวกินละ ปลูกกะเพรา ปลูกบุ้ง ปลูกพริก ปลูกมันทุกอย่าง ถ้างั้นอด ข้าวของแพงไปหมด เศรษฐาเป็นนายกปุ๊บของแพงปั๊บ ซื้อของไม่ลงเลย เงินเดือนก็ไม่พอซื้อของ ทุกอย่างแพงไปหมด ต้องปลูกผักกินเอง ปลูกข้าวกินเอง
รัฐบาลชุดเนี้ยใช้ภาษีพวกกูเปลืองจังเลยเนาะ พวกมึงอะใช้ภาษีให้มันประหยัดประหยัดน้อย เหมือนลุงกูน้อย ให้มันได้ครึ่งหนึ่งของลุงกูเนี่ยกูทำงานเนี่ยเสียภาษีให้พวกมึงใช้กันแบบมั่วๆแบบนี้เลยเหรอ ประหยัดหน่อยนะจ๊ะ พวกกูเหนื่อยนะ ต้องมาใช้ภาษีให้พวกมึงไปสบายกินวันละเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ย ดีแต่พวกไม่พูดนะ พวกเงียบๆในตัวดี อ่ะ ลุงตู่นะ แกพูดไม่ค่อยดีแต่จิตใจแกดี แต่ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ค่อยพูดหูจิตใจมันเหี้ยมาก กูก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เสียภาษีกูพูดได้นะ ใช่ไหมทุกคน
ฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ ผมอยากให้คุณทำเงินดิจิตอลคุณอ่ะให้จ่ายเป็นเงินสดครับ เพราะมันจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆแต่บอกว่าทำไม่ได้ครับลุงตู่ทำมาแล้ว ลุงตู่จ่าย 15,000ในช่วงภาวะวิกฤต คนละ 15,000ทำให้ประชาชนเนี่ยพ้นหนี้ไปก็หลายครอบครัว เพราะบางครอบครัวมี4 คน 5 คน 6 คนเขาก็ได้หลายหมื่น ใช้หนี้หมดเลยบางคนใช้หนี้งวดรถ6 ล้อ 10 ล้อได้เลย บางคนก็สามารถไปทำฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มอะไรเนี่ยเป็นเถ้าแก่ขึ้นมาได้เลย บางคนก็พ้นหนี้5% 10%ได้เลยนะครับไม่อยากให้ทำแบบเป็นดิจิตอลเพราะอะไรมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนรากหญ้าทั่วไป ถ้าคุณบอกว่าคุณรักประชาชนจริงๆคุณต้องเอาเงินสดมาจ่ายเลย เพราะเงินในแผ่นดินมันมีเหลือใช้อยู่แล้ว200,000 กว่าล้านบาท มันขาดแค่200,000 กว่าล้านบาทซึ่งมันไม่ยาก เพราะว่าทักษิณก็รวยหลายแสนล้านบาท คุณเศรษฐาก็เป็น CIO ของบริษัทอสังหาอยู่หลายสาขาทั่วประเทศ
คำถามคือว่าผมจะไปตั้งท่านอดีตนายกทักษิณเป็นที่ปรึกษาไปแกะเทปดูได้นะครับไม่เคยพูดนะครับถูกถามมาว่าจะปรึกษาหรือเปล่าบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นผมก็จะปรึกษาผมก็ปรึกษาทุกท่านท่านแรกผมไปปรึกษาตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งคือท่านนายกประยุทธ์ผมก็ไปปรึกษา ใช่ไหมครับท่านอนันต์ผมก็ไปหาที่บ้าน นะครับท่านนายกสมชายก็ไปเยือนที่เชียงใหม่ที่แล้วก็ไปนะครับท่านนายกทักษิณเองอย่างที่ผมเรียนท่านเป็นนายกที่มีได้รับการชื่นชมจากพี่น้องประชาชนมากถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ท่านมีความรู้ ผมคิดว่าประเทศไทยก็จะเสียหายถ้าเกิดผมไม่ปรึกษานะครับผมเองผมก็เป็นมือใหม่หัดขับในรัฐบาลนี้หลายๆท่านไม่จำเป็นต้องเป็นนายกหรอกครับอดีตรองนายกหรืออดีตผู้แทนการค้าไทยนะรัฐมนตรีปลัดกระทรวงผมปรึกษาหมดครับ นะครับไม่ได้กีดกันใครทั้งสิ้นไม่ได้กีดกันเรื่องสีเรื่องความเชื่อทางการเมืองอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติผมยินดีครับไม่มีการพิจารณาที่ไปตั้งท่านเป็นหรอกครับแล้วท่านเป็นอดีตนายกมาก่อนตั้งกี่ปีนะครับท่านไม่เป็นที่ปรึกษาผมหรอกผมคิดว่าท่านเองท่านก็ มีโรแล้วก็ responsibility ของท่านในหน้าที่อื่นที่ท่านอยากทำอยู่แล้วนะครับ
จะเปรียบไร ที่ตกกินแผ่นดินนี้ ให้ผู้คนได้ชื่นชม ใต้สายลมแห่งเสรี ทุ่งหญ้าฟ้านี้คนเพียงเรา เรา และหวังดำรงมัน อยากยืนฝ่าฟันเธอฉันไหม ว่าแผ่นดินให้งดงามดอกไม้บานกลางทุ่งใหม่ เป็นประชาธิปไตยได้เติบโต
อยากให้เป็นบรรยากาศการเลี้ยงส่งแล้วก็เป็นการเลี้ยง ฉลองผมว่าฉลองได้นะการสิ้นสุดการต่อสู้ในเลเวลที่หนึ่งก็คือการต่อสู้ในภาคของที่สังคมมันบ้าบอเรื่อง คุณทักษิณซึ่งคุณทักษิณก็กลับมาแล้วก็กำลังจะได้ไปโทษผมว่าเบอร์ การต่อสู้ในช่วงแรกเนี่ยมันชัดเจนแต่ผมคิดว่าการต่อสู้ในเลเวลอีกเลเวลเนี่ยมันก็ต้องก่อเกิดแล้วก็เริ่มขึ้นเพราะวันนี้ก็คือเป็นการเลี้ยงส่งแล้วก็เป็นการ เลี้ยงขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยเป็นมาให้กำลังใจแล้วก็ เป็นสัญญาณว่าพวกเราก็จะต่อสู้ด้วยความเป็นมนุษย์ แล้วก็ต่อสู้ด้วยความใช้ชีวิตแบบปกติก็คือกินดื่มกันเป็นปกติวันนี้มีป้าๆหลายคนมามีเพื่อนหลายคนมาก็ดื่มกินกันสักพักก็จะมีดนตรีมีอะไรเล่นครับ
แสดงว่าเป็นการพูดคุยกับคนที่มีความฝันร่วมกันในวันนี้
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเราในเรื่องคดีเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็รอฟังคำพิพากษาวันที่26นี้ว่าศาลจะพิพากษายังไง ซึ่งเราก็คือถ้าบ้านเมืองมันยังไม่เปิดนะครับเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับคำพิพากษาแต่ว่าเราก็ทำให้วันนี้ทำให้มันดีที่สุด
ใช้คำว่าร่วมส่งทางทนายอานนท์ได้เลยไหมครับ
จริงๆก็คุยกับภรรยานะฮะว่าตอนที่มาเนี่ยเราควรจะมาด้วยความรู้สึกแบบไหนดี คือผมกับพี่อานนท์ เราก็เป็นเพื่อนร่วมรบกันมานะครับตั้งแต่สมัยก่อนที่ผมจะเป็นสส แล้วหลังจากนั้นก็เห็นบทบาทพี่อานนท์นะครับในการเคลื่อนไหวมาโดยตลอด แล้วก็ต้องยอมรับว่า เขาเป็นคนที่ มีความแหลมคมนะครับ แล้วก็แหลมคมขึ้นเรื่อยๆแล้วด้านหนึ่งก็คือเขาเป็นพ่อเป็นคนที่เป็นพ่อ ของเด็ก ที่ น่าจะคลอดได้ไม่นานนะครับ ดังนั้นการมาในวันนี้มาในคืนนี้มันเป็นอารมณ์ที่แบบ ไม่รู้จะรู้สึกยังไงดี
ครับวันนี้เป็นคนดำเนินรายการในวันนี้ในธีมของวันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็เราอยู่กันที่ Hope and Hop นะคะคาบาร์นะคะ ซึ่งจะเป็นการจัด วาระเลี้ยงส่งและการเป็นการดื่มเลี้ยงส่งให้กับพี่อานนท์นะคะ เพราะว่าพี่อานนท์เนี่ยจะต้องมี คดีมาตรา112ที่จะตัดสินในวันที่ 16 ตุลาที่กำลังจะถึงนี้นะคะ แล้วก็เราก็กังวลและมีความเป็นไปได้เป็นสูงมากที่พี่อานนท์อาจจะไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ อย่างเกตเองอย่างคุณวารุณีเองก็ไม่ได้ประกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเคสของพี่อานนท์เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะถูกเอาตัวเข้าไปเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง แล้วในทุกๆครั้งอะค่ะ ทุกๆครั้งที่เพื่อนเราต้องติดคุกอะทุกครั้งที่เพื่อนเราต้องเข้าเรือนจำอะมันเศร้า มันแย่มากนะคะแล้วในหลาย ๆ ครั้งมันไม่ทันได้เตรียมตัว แต่ในครั้งนี้โอเค เราก็เลย ทางทีมเพื่อนของพี่อานนท์นะคะก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันเป็นแค่เพียงบรรยากาศของความเศร้า การเข้าไปข้างในมันอาจจะเป็นการสู้ต่อในอีกมุมหนึ่งด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ
ผลการตัดสินก็เอาเลขาธิการพรรคขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะซึ่ง เลขาธิการพรรคนะมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็เป็นเพื่อนของธนาธรนะก็เคยทำหนังสือ ที่เรียกว่าฟ้าเดียวกันนะซึ่งเคยถูกตรวจค้นถูกดำเนินคดีมาแล้วสำหรับนิตยสารฟ้าเดียวกัน นะฮะคราวนี้การเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยก็บอกว่าถ้าพิธาเนี่ยนะ พ้น จากคดีต่างๆเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะมอบ ตำแหน่งให้กับทางพิธา นะครับกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งชัยธวัฒน์ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับพิธา นะครับแต่สิ่งประเด็นที่น่าสนใจคือปิยบุตรนะก่อนหน้านี้โดนทัวร์ลงนะครับและบอกว่าจะพอละจะเลิก เรียกวิจารณ์ทางการเมืองจะกลับกลายมาเป็นนักวิชาการอย่างเดียวนะครับหลังจากที่รัฐธรรมนูญเนี่ย มันบอกไว้นะ บอกว่าสามารถให้นักวิชาการสามารถวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองได้เป็นสิทธิที่เขียนในรัฐธรรมนูญ ในขณะเดียวกันนะฮะปิยบุตรก็แขวะพิธาอย่างเต็มรูปแบบเลย ชอบทำตัวหิวแสงนะวันนี้จะเป็นข่าวยังไงวันนู้นจะเป็นข่าวยังไงแทนที่ว่าจะเป็นนักการเมืองกลับกลายเป็นเซเลบ สิ่งเหล่านี้นะครับคงเป็นเครื่องตอกย้ำนะ ผมพูดถึงหุ้นส่วนก่อนหน้านี้บอกว่าพิธากำลังโดนลอยแพ นะครับตอนนี้เขาย้ายพิธาจากหัวหน้าพรรคมาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคนะซึ่งเป็นกุนซือ ของพรรคนะครับพิธาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฮะคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ITV ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดียุบพรรคที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้ส่งคำวินิจฉัยครั้งสุดท้าย ไปทั้งสองกรณีเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีคนตั้งคำถามกับผมว่า แล้วถ้าพิธาลาออกจากหัวหน้าพรรคมีการเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคขึ้นมาแบบนี้ จะส่งผลทำให้ นะครับพรรคก้าวไกลจะ รอดพ้นจากการกระทำความผิดหรือพิธาจะรอดพ้นจากการกระทำความผิดหรือไม่ ผมเรียนว่าความผิดสำเร็จไปแล้วนะครับถ้าพบการกระทำความผิดจริง นะครับแล้วศาลพิพากษา ก็ต้องมีความผิดตามกฎหมายถึงแม้ว่าจะมีการลาออกหรือมีการเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคก็ตามนะครับแต่ประเด็นที่มีการเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคนั้นเป็นเรื่องของอำนาจอาจจะเป็นเรื่องของการหมั่นไส้นะครับที่พิธาทำตัวหิวแสง วันๆจะดูแต่สื่อไหนจะเอาไปพาดหัว TikTok ของพรรคจะเอาไปลงอย่างไรนะครับเป็นคำแขวะของปิยบุตรแต่ปิยบุตรก็ยอมรับว่าคุยกับพิธาทุกวันไม่มีความขัดแย้งอะไรพิธาก็บอกไม่มีความขัดแย้งอะไรแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพิธากำลังถูกเฟดออกจากการเมือง การเฟดพิธาออกจากการเมืองในครั้งนี้เท่ากับเป็นการลอยแพ นะครับการลอยแพพิธาในครั้งนี้ย่อมเกี่ยวข้องกับคดี ที่กำลังตามมาสื่อมวลชนต่างๆกำลังมองว่าก้าวไกลกำลังเข้าสู่จุดอับและกำลังเสียเปรียบคู่ต่อสู้อย่างหนักเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้ ถึงความทุกข์ของบรรพชน